อยาก
เพลงใหม่ S T S เนาะทุกคนเอา
อ่า
เออมาจึงออกกล้องมาจังหวะ
อยากจะกินก็ลินเอาถ้าอยากจะเมาก็ลินเลยนั่งซิวข้างทางมึงว่ากูมันเซยบ่ต้องเว้าคนอื่นแต่ตัวเองยังบ่เคยหมดแก้วหมดจอกแล้วก็เอามาเติมบ่เคยหมดแก้วหมดจอกแล้วก็เอามาเติมจากกีตาร์ความมักก็คือการกีฬา
อ่ะเออที่เฮนเฮลเหรอ ที่เฮนเฮลเลย
อืม
ถ้าว่าเจ้าบ่แล่นหามันก็มาให้บ่ได้
สบายดีเนาะทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel มื้อนี้อยู่สตูดิโอเนาะถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่เพลงของสุริเยสุริ S C A yeah what's up bro your new music video
Damn bro, thank you very much. Oh, yeah. Yes, I have a new song for you.
yeah oh wow
Thank you for watching my
wow
my song.
uh, what what the name of the song what the title
The name my song is uh, Smoking.
Smoking whoa
Smoking with friend every day.
ah
Smoking herb.
ah with
สถานไปเลย
Right now.
featuring with Temple Boy
สูบพอดได้แต่
No, no, no. Only
oh only you
only.
ให้
oh
สูบพอดได้เลยแต่บ่ต้องบ่ต้องให้เห็นพอด
slow slow
ความฝันมันก็ต่างจากชีวิตจริง
นะ
ให้มันล่องลอย
yeah
ไอ้ยายเก่งสูบสายเลย
ไปแล้วก็ลอยลิน อย่าเสียใจไปเลยที่เขาโยนทิม
สูบกันได้บ่ต้องสูบกันมีแต่เป่าควันออกบ่ต้องสูบ
ปล่อยใจที่เหงาให้มันจมดิน
มันจะบ่ม
ปล่อยหักที่
มันเป่าแรงแข็งนะ
yeah
เขานั้นมันอยากไป
บ่เท่า
อย่าไปหักเขาเลยถ้าลำบากใจ
อ่า
เอาความผิดหวังนั้นมาจุดไฟ Smoking with friend on the time every night
เนี่ยนี่ spoil ให้ฟังแล้วทุกคน
มีอีกท่อนหนึ่งเป็นไฮไลท์
หืม
แสงโคตรงาม
ของเพลง
อ้าว
มุมนี้
เพลงใหม่ S T S เนาะทุกคนเอา
อยาก อ่า
เออมาจึงออกกล้องมาจังหวะ
อยากจะกินก็ลินเอาถ้าอยากจะเมาก็ลินเลยนั่งซิวข้างทางมึงว่ากูมันเซยบ่ต้องเว้าคนอื่นแต่ตัวเองยังบ่เคยหมดแก้วหมดจอกแล้วก็เอามาเติม
อ่ะเออที่เฮนเฮลเหรอ ที่เฮนเฮลเลย
เยี่ยท่อนนี้มักม่วนเพลงนี้อยาก
สุดยอด
นี่เราทุกคนนี่แต่กล้องได้นี่
แต่กล้อง
ถ่ายกันเองเนาะอันนี้แจ็คสารวัน
Jack Sparrow.
อันนี้ ที เอเจ
Uh, I wanna
เย้
อันนี้ Temple Boy
interview uh Gucci.
ก๊อกซี่
Yes, goes
โอ้กูซี่ yeah กูซี่
โอ้ของแท้นี่
โอ้ยแน่นอนว่ะ
เอ็ม ซีเอ็มบ่วะของแท้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
พรันพื้ Expensive.
มาเขียมทายนะวันนี้เนาะแบงค์เป็นคนทายนะทุกคนมาพาไปฟังเพลงเต็มอยู่ซองสุรินะทุกคน
เปิดอะไรที่แต่ยัง สไปเดอร์แมนเนี่ย
เอาแล้ว เอาเลย
he he will release his new song soon.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเที่ยวเข้า มาเลย
ฮะ
เดี๋ยวกูเที่ยวเข้ามาเลย
เป็นยังไง
สบายแล้ว
เป็นยังไง
เอาเลย
เอาเอาเซลมาตัด
ได้ปะ
จะบังจะบังอยู่แล้วโอเค
แบ่งกับจัดไฟนะทุกคน
ผมหรือก็แวะนะ
อ่ะ
ได้คือกัน
ฮะ
ได้นะไปกิน
บอกกัน
ดังแล้วเพลงนี้จะได้ก็ดังแล้ว
ม่วนม่วนเพลงม่วน
เดี๋ยวได้ไหม
ได้การอยู่วะ
อ่ะไม่เป็น
ผ่าน
ได้การอยู่วะ
แล้ว
ม่วนท่อนท่อนโตฮะท่อนโตจากที่ไม่เอาอย่างเมาดินเลย
มันตัว มาหมดเดียวดูดิ
บอสท่อนโตไอ้ว่าท่อนนี่
อะไรไปเพลง
ท่อนท่อนตัวมันเป็นไฮไลท์ของเพลง
เออทั้งตัวนะ
เฮ้ย
ท่อนของสุรินี่นะ
เล่น TikTok ไลน์อยู่
ไปเพลง
พี่เลยเอาเอาลงดันหน่อยบ่
ไปเพลง
โอเค
ก็เรคคอร์ด
มาเรคคอร์ดแล้ว
ไปเลย
ถ้าอยากจะกินก็ลิ้นเอาถ้าอยากจะเมาก็ลิ้นเลยนั่งซิวข้างทางมึงว่ากูมันเซยให้ว่าโศกโซนโซเซอยู่ในนี้มันเซยกันไปสู่เก็บทรงเซคงจำบ่ได้ดอก
แบบว่าเมาอีหลีเลยเมื่อกี้นี่พูดเอาพูดเอาอยู่
หมด เนี่ย อ่าแบบอ่าเอาไว้ตอนอ่าหลังหลังเพลงจบอะนะหมดจอกแบบเสียงหลายคนอะนะ
เออ มาเลย อย่ามาบ่มาเลย
ตอนเพลงจบนะมาเหรอ
เฮียมาว่ะ
โอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งก่อนว่าที่พาดก่อนเลย
เฮ้ยเสียง
นะทุกคนเนาะ
เห็นเห็นเบิร์ดทุกอย่างติ
เมื่อกี้นี่ถ่ายคลิปมันติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนก็เลยต้องแบบ
โคตรเท่ว่ะ
เอาใส่ประมาณสามวิให้ทุกคนได้ฟังบีทหน่อยหนึ่ง
ความฝันมันก็ต่างจากชีวิตกูเอ้า
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวนี้เช็คเนาะ ถ่ายแล้ว มันก็เช็ค เท่บ่วะ แฮะยังไม่ได้เบิ่งซ้ำ
เห็นแต่โลเคชั่นก็เท่แล้ว
เห็นบ่ อยู่สตูดิโอเนาะทุกคน
ฟิวนี่เท่เลยได้
เออมันไหลแบบ
เห็นบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเท่เท่
งามงามงามฟิวแบบ
ฝากไหนอยได้ทุกคน
แต่เราต้องปาร์ตี้หลายกว่านี้นะเราต้องล้มกันแบบให้มันม่วนกว่านี้
แม่แหละแม่แหละ
อันนี้เราแบบ
เอาถ่ายสักหนึ่ง
แบบว่าแบบ
แบบล้มกันนี่นะเราล้มกันเลยเฮฮาปาร์ตี้
ม่วนม่วนหัวแล้วก็ อ่า
โอ้ที่จริง
แบบล้มกัน
แม่แม่
มันมาอยู่ฝั่งนี้
จบบ่าตำยังก็ได้จำแบบตำมือตำยังก็ได้ใช่ไหม
ฮะ
มามาหนึ่งมือกัน มาเสีย
เด็กคอยคอยทักทายไอ้กบนะเอามาใส่ค่ะได้เลย
ซีเอ็นเฮลอะไรที่ไปที่ไปจอทุกคน
แมนแมน
อ่านี่เอ็มซีนี่เอ็มซีตำกันสิก็ได้แล้วก็
แมนแมน ต้องต้องมีแท็กกันแล้วก็
กูแล้ว
yeah bro yeah bro
กูต้องเอาตังเสลียงหน่อยหนึ่ง
แปลงให้กูเบิ่งกูลง
เสลียงแบบนี้นะสิได้เห็นตาเจ
อ่ะลองซ่อมก่อน
เด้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 นี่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 เห็นว่าเขาทักกันจังซี่
ตังเสลียง
โอเค
ซอกซอกเห็นว่าเขาทักกันจังซี่โอเค
บอสนี่ก่อน
เอาซ้อมก่อนนะ เอาซ้อม practice
อ่าสิ
เอ้เข้าใน เอ็ม วี
บอตึกตึก ตึกตึก อ่า บ่จับตอนนี้นะแต่บ่จับ อ๋อ นี่นี่แล้วก็นี่
อีสิ
เนี่ยนะมันต้องฟรีแบบขอยางเขามาไปทักทายนี่
บอกว่าซกซกตัวกับไอ้มาแค่ทักทักมือเลยสิ
ไอ้เนาะ
แล้วแบบดึงเข้าไปสิฟอร์มเขาจะเห็นต่างกันดิเวลาทักทาย
เอ็นเลยบอก ฮะ ไปถ่ายจอเลยเลย
สิก็ได้ตะเฮาเฮาตามมือก็ได้ปะ
อ่า
แล้วก็
เห็นปะ
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ yeah bro
โลกสั้นเท่าบ่
เออ ไปถ่ายตอนนะทุกคน
แต่ว่าถ่ายอินเสิร์ตก่อนวะ
บ่ถ่ายเมื่อกี้นี่ก่อน insert บ่ฟ้าเอาเอาอีกซอสหนึ่งเมื่อกี้นี่
เอาไหม
มันได้เทื่อเดียวเดียวเอาอีกเอาอีกเมื่อกี้
เมื่อกี้มึงกูเบิ่งกูในบักงานนี่
เอาบ่เห็นเอา
กูเห็นได้บอกกูไปนั่ง
เอาโทษกันละสองเสี่ยวเพิ่นเอา
บอสเดี๋ยวไปเกตเอา
โอ้เกี่ยวอะไรมัน
ไปดังไหมจัดไหม
สีอันนี้นะ
จัดไม้แสงแสงไฟบ่เข้าหน้า ที เจ นะทุกคน
ว่า อยู่อันแจ๋ นี่แจ๋
บ่ซั่นตัวไปนั่งข้างโซกเท่ได้
เออ เออนั่งเอานั่งอยู่รูมฮุดเนี่ยดิ นั่งนั่ง
เอาจัดไม้นะทุกคนเอา มันมันต้องเช็คเนาะจัดกันเองทุกคนอยู่นี่ถ่ายถ่าย เอ็ม วี ได้นี่ฤดูฝนเวอร์ชันมงของกบก็ถ่ายอยู่นี่
เจ้าเนี่ย
ถ่ายอยู่นี่แต่ว่าบ่ได้เอาเข้าทุกคนแต่ว่าถ่ายอยู่นี่ <laughs> My uh music video rainy season without you I shooting here shooting here and last boy here นี่เนาะสตูดิโอเฮาหลายเพลงเนาะทุกคน
สุริก็นั่งนะ
อืม
แปลงแดงให้หน้ามา
คอยนั่งอยู่วันนี้มันสิบ่บังยังบ่
อ๋อมันได้แล้วนั่งแบบนี้แหละ
โอเคเป็นไร
ยวนโอเคแล้ว
คอยนั่งวันนี้สิบ่บังยังบ่
บ่บ่
บังที่บังไอ้ก๊บ
บ่ไอ้
บ่บ่เป็นหยัง background
เออโอเค
บ่เป็นหยัง
มาได้
ได้แล้วแสง
แต่ว่าแต่ว่าคันคันยืนหันมันบ่เห็นเลยตัวหลุดเฟรมเลย
เออรถเฟรม
หัวหัวมันจะขัดไปเลย
แม่นเนาะ
ที่ตรงยับตังเนี่ยนี่เดี๋ยวเห็นแต่เจ
ว่าเอาเบิ้งเอาเอาแบบเก่าเลย
แบบเก่า
เอาเอาสิ
อันนี้ฟรี ฟรีเลยนี่
เมื่อกี้มันนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจัดเบิ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
เฮ้ยเขาอยู่เขาอยู่นี้
เออแต่
เอ้าตาเจอยู่หั่น
เนี่ย
โอเคเลยแสงเข้า แสงเข้าหน้าเนาะจัดอยู่นี่
เออดีแจมือกัน
โอเคไอ้แจ๊คก็เออโอเค
ปะมันเนาะ
เดี๋ยวเออ
ตกตลอดอ่ะ เฮ้ นี่เนาะเอาเฮ้สิริยานะ
อย่าเปิดนะดิ
อย่ามาซูนกันนะ
อย่ามาสู้เด้อ ความ
เอาถ่ายตอนนะทุกคนเนาะ
ล่องลอยเลือนลางในวันนี้
มาบัตรจบเพลงกันสิเนาะอ่าเฮ้ยแท็กแต่ละคนโดนไปจะไหน
บอสตัวแท็กกับอ้ายจังสี่ก็ได้เขาจับมือกันจังสี่แล้วดึงจังสี่แล้วแล้วตัวกันย่างไปหาโซกต่อ
แท้จริงแล้ว
บ่ได้จริงเลยย่างย่างเข้ามาแท็กเลย
ทำอิฐเลยสมมติว่าสมมติว่าเห็นฟิวแบบเห็นสุริผู้เดียวแล้ว
เฮ้ยสุริ
บอส
บอสเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายนั่งนี่ก็ได้อ้ายกับโซกอยู่นี่แต่ตัวย่างมาฟังนี่แล้วก็เข้ามาแท็กก่อน
ให้ให้เห็นสุรีผู้เดียวก็ได้นะแต่ว่าให้ยางเข้ามาทีละคนบอกไอ้ไอ้แจ๊คเข้ามาตาเข้ามาแล้วก็ไอ้โซ่กับไอ้
อ่า
แล้วก็จังหวะแท็ก
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกัน
มันไปอยู่ไหนก็ยางเข้ามาก่อนไอ้แจ๊คกับยางเข้ามาที่ข้างหลัง
แท้จริงแล้วต้องให้สุริเห็นผู้เดียวก่อนในฟิล์มนะ
เออเห็นผู้เดียว
อ่าอ่าอ่า
ก็มา
คล้ายๆว่าสุรีมานั่งก่อนเอาไปอ๋อจอกออก
เพื่อนสุริฟิลนั่นนะ
อ่าอ่าไปไอสุรีนั่งคนเดียวกันเนาะ S T eight his name is
ย่างเข้าทางหลัง
his nickname is Suli Suli so we call Suli เนาะอ่า S T eight seventy-three S T eight เจ็ดสิบสามนะทุกคนชื่อสุริชื่อเล่น
ตอนเปิดเพลงเลยนะ
ไป
มาดิแจ็คออกมา
แจ็คออกก่อน
ย่างย่าง
จับจับจอกเอาออกมาจอกอ่า
เดี๋ยวย่างมาห้องนี้ก่อนเด้อ
แท็ก
แท็กแท็กจังไงแหละ
บอสคอยอันนี้คอยอันนี้เลยเนาะคอยต้องทดสอบกันว่าอันนี้นะ
เดี๋ยว bro
ตามมือ
ตำมือเอาเทกว่าแท็กแล้วตำมือบ่แท็กแท็กจังซี่แล้วตำมือจังซี่
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
Yeah แล้วกัน Yeah what's up bro
ครับก่อน
เออจังซี่เทกว่า
ชี
แต่ว่าของอ้ายนี่แม่นจับมือแล้วแท็กบาร์เหรอบ่บ่บ่เฮ็ดแท็กคือกัน
ไอ้ไอ้โก้ไอ้โซ่กับแท็กกันนะนะ
อ่าแม่น
อันนี้
แบบทักทายกันนะนะ greeting ทุกคน ไป
ไอ้เหี้ยสมุนไพรหมดแล้วแต่ได้ยัง
เดี๋ยวได้จงบ่บ่จุดเลย
ไปไป
ไทยอีกเลย
จูดอีกบ่
บ่บ่จุดละที่ไทยอีกเลย
ฮะ
พอแล้วบ่จุดละ
อืมไป
เขาเรคคอร์ดเลยเด้อ
โอเค
ไปแจ็ค
แจ็คเข้าไปก่อน
เดี๋ยวไปเลย
นะ
ไปเข้าไปเลย
ให้แจ็คเข้าไปก่อนเนาะ
ไปลาไปเลยยังไงเดี๋ยว
ถ่ายถ่ายเมื่อกี้นี่แบตตัวนั้นเบิด
เดี๋ยวเราจะ
นี่ก็ stop
อ่ะ stop ก่อนนะ
อ่าหยุดก่อน
เออได้ละ
ได้ได้ได้
เอาโอเค
ไม่ได้บดาวอยู่บ่ล่ะ
บ่บ่
บอกเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่แจ็คแจ็คน่าจะเตะเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้อยู่ประมาณไหนเมื่อกี้
ปักปักเจ็บ
ปีนเข้าไอ้แจ็คปีนเข้าเออบ่บ่บ่อ๋อเข้ากับ
เอาใหม่ปะ
เอา
เอาเข้าเจ็บตูดตูดไปนี่ตีเข้ามา
เออเข้าเจ็บตัวเลย
อ่าโอเคไป
เอาขึ้นได้เลยบ่
ยกมือก่อนที่ตาย
พากันถ่ายรูป
นี่
เดี๋ยวได้หมวก
นี่งามสุดเอาแบบว่าให้มันอันนั้นเนาะ
มันเป็นน้ำคนโมมันเป็นน้ำอะไรเป็นน้ำคน
โอ้ยดี
เอ้าเห็นเห็นไหม
เออเรื่องนี้เลย
ให้เธอเลย
ไปไปไปยัน
เออดีแหละดีแหละ
เออ
ดีแหละเออ
ได้มาไหนหรอ
ถ่ายถ่ายมาเซลนะมาเซล
พากันถ่ายรูปแล้วทุกคนไปเก็บเก็บอินเสิร์ตต่อนะบัดนี้นะเออตาถ่าย
จบยกมือก่อนที่ตาย
พากันถ่ายรูป
นี่
เดี๋ยวได้หมวก
นี่งามสุดเอาแบบว่าให้มันอันนั้นเนาะ
มันเป็นน้ำคนโมมันเป็นน้ำอะไรเป็นน้ำคน
โอ้ยดี
เอ้าเห็นเห็นไหม
เออเรื่องนี้เลย
ให้เธอเลย
ไปไปไปยัน
เออดีแหละดีแหละ
เออ
ดีแหละเออ
ได้มาไหนหรอ
ถ่ายถ่ายมาเซลนะมาเซล
พากันถ่ายรูปแล้วทุกคนไปเก็บเก็บอินเสิร์ตต่อนะบัดนี้นะไปสองชั่วโมงเนาะวันนี้ถ่ายต่อบัดนี้
อัปเบรกไปโค้ชน้องไปแก้เกมมา
อ่าแก้เกมไปไปไปแก้เกมมาทุกคนพักไปวันนี้ถ่ายต่อบัดนี้
ให้เธอไอ้แจ็คสูบสาร
เฮ้ยมันจะสูบแท้ไปเต้
บอ
โอ้ยเดี๋ยวครับ
คือ
เอามันคือตัว Wi-Fi วะเชื่อเอามันคือตัว
ซื่อ
Wi-Fi
ๆ
คนไหนต่อ Wi-Fi
อันนี้ตากล้องมาแล้วเนาะตากล้อง
คนไหนต่อ Wi-Fi เนาะเอา
สุดเลยซาเลย
เบิร์ดเลยดิสู้เบิร์ดเลยดิ
เอาว่ะ
สูบมันจะมีใช่
ไม่ใช่
อยู่พี่อยู่พี่
ไม่เอา
สไตล์
ก็ก็ก็
ใครแน่แต่สไปเดอร์
ใส่แว่นดำนี่มาเก็บยังไง
เกือบเกือบกล่องตกเนาะดีแต่มือเขาไว้ก็เนาะเมื่อกี้
มาว่ะ อันสไปเดอร์แมนว่ะ โอ้ได้เรื่องเว้ยแจ็ค ได้เรื่องเว้ย พอดีพอดีได้นี่ ไงแมงมุมกออยู่นี่เลยนี่เดี๋ยวอีหลีเดี๋ยว
ก็ไม่ได้เห็นในกล่องเนี่ย
เดี๋ยว
มันเอาโบหองใส่ให้นักเลยนะ
ถูกแล้วไหม
เอาอย่างเงี้ยมันบ่เทิง
ป่วยเอ้ย
ทำไมไหมมันไฟผม ไงครับ
เฮ้ย แค่ปะ เอาเขาเปิดเพลงซะนะ
เคยหมดแก้วหมดจอกแล้วก็เอามาเติมจับกีตาร์ จบกันไปแล้วมันหมด
มันเยิน
เจ มันยืน
คนเนี่ยเมาไปแล้วไปใส่เอฟเฟกต์ละลายเด้อ แบบแบบ
ต่อแบบนี้
Finishes.
Finish it
Finish.
เรียบร้อยแล้วเนาะ
Yeah. Thank you for everyone. Today is
Finish.
Today is
Friday.
Oh, thank you very much.
Yeah, today is Friday.
I'm so sorry because I'm trying.
Oh yeah, you try.
Yeah.
ไทยเลยนั่นได้บ่
เออไหน
รอดอยู่บ่
ฮะ
คือเมา
เออเสียบตาเลย
มันมันดีเลย โอ้ยตา
It's the first time.
อ๋อ the first time.
Yeah, the first time.
โอ้
Of you. The first time of you for
Yeah, the first time for me too.
The first time.
Oh, yeah,
The first time.
The first time so he
เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายอยู่ในอีกช็อตหนึ่งในสตูทุกคน
First time for me.
S T eight he will shooting in
Uh
the studio, inside the studio. Okay.
I don't know why.
I don't know.
Why?
Speak English. Why?
Why? Why?
Are you เมา Are you เมา
More sir.
เออ เมา sir.
เมาช้ำ
เออ
I know the feeling.
เมาต้ม
Here.
งานมาเติม
อ่า green tea.
Is uh, very good for me.
First time for me. To smoke. Fall in love.
Oh, first time.
Fall in love.
The feeling with
ไปเก็บไฟก่อน
One more.
One more.
Move เนาะทุกคนจะเข้าไปใน
One more.
Yeah, one more. No, no, I don't have the money
More, more.
to buy it.
โอ้ buy it.
I don't have money to buy it. Ah, so- sorry, bro. Sorry. Thank you very much.
เอ้าบัดนี้เฮาสิถ่ายต่อนะทุกคนสมบัติกันอยู่ในนี่เนาะ
Just Spice
Just Spice
โอ้ได้เพลอยู่
สมบัติ สมบัติเก้าเจ็ดเนาะอยู่ในนี่แหละอ๋ออยู่นอกก็เล่นเกม
เออโอเค
โอ้บ่เห็นดนใส่สิคอเว้ยสมบัตินี่
ของปลอม
แหมจักบาทนี่ มาเลยได้นี่สิบบาท
สิบบาทเศร้าบาทซะ
น่าจะใส่ใจบ่ได้ใส่ทอง
อืม
หรือว่าไทยใส่ทองบ่ได้ใส่ใส่ใจ
ความมักก็คือการกีฬา
อืม
ถ้าว่าเจ้าบ่แล่นหามันก็มาให้บ่ได้
อ๋อแม่นจัดไปอีกขออีกคำคมหนึ่ง
ความสุขก็คือการให้
เออ
ถ้าเราอยู่ล้าๆเราบ่ดำนาไป มันก็บ่เมื่อย
มันก็มีเหตุผลของมันนะก็แม่นเนาะแต่ว่าใส่หมวกนี่เท่ขึ้น
อ่ะไอ้สวัสดิ์อ่ะอ่ะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออีกบ่อ้าย
ฮะ
ขอคำคมอีกบ่คำคมอีกบ่
ฮะ
อ้ายอีกบ่คำคม
คำคมอ่ะจัดมาอีกอ่าเทื่อที่สาม
ความเจ็บ ก็คือการจากลา ถ้าเราลงนาเหยียบ แก้วแตกแฮ่งเจ็บตื้ม
ความรักก็คือข้าวเปียก
อ่ะ เออ
เราซื้อข้าวเปียกแล้วเราก็ปรุง
อืม
แล้วก็
ใส่หมวกเพชร
เออใส่บักเผ็ดแล้วก็เอาไปฝากเขา
เออใส่ เออไปฝากเขา
เพื่อเขามักแม่น
ไปฝากเขา
แล้วเขาก็มักเรามาเพราะว่ามันแซ่บหลาย
อืม อืม
นะ
โอ้พอแล้วบ่แข่งดอกย้าน
<laughs> อีหยังของมึงวะอีหยังของมึงวะมาเดี๋ยวเขามาจับไฟให้นะทุกคนไปที่ไทย
ฮะ เออ ไอ้สวัสดิ์ เอาเอาเอาสีแดง
มาจับไฟตัวใด
เออ สีแดงด้วย
ตัวนี้
เออจะจะจะอยู่แจนี่
ซ้ำนี่วะ
บ่จะบ่
แต่เจ๊น้อยกว่านี้
หืมขอคำคมบ่ล่ะ
แม่นอ้ายเอาขอขอบคุณ
ความหักก็คือการท่ารถเมล์
ว่าจั่งใดต่อ
ท่าแล้วโดนไป
ก็เดินโซเซ
โอ้ย
บ่ถ้าเดินไปแล้วก็สิไปปากเซ
อ่าไป
เนี่ย
อ้าย
ปากเซ
แม่น
ไปปากเซ
ไปไปไปปากเซแล้วแล้วก็
จอมดับซื่อๆน้องชาย <laughs> bro หลุดอยู่ได้ นี่
Uh, yeah, I don't know.
เมาอยู่ได้นี่
I don't know what about me.
บ่ อย่าโอเคมาถ่าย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 
มามามา เข้าเข้าไปบนกลาง
เดี๋ยวจับไฟให้
อ๋ออันนี้ ย้ายพี่ตัว
อือฮึ
บ่บ่บ่อินเสิร์ตเด้
insert
เออเจ้า
อ๋อ
insert
เจ้าอยู่ไอ้สวัสดิ์
หมายถึงว่า
อืม
เออเออว่าอยู่นี่ก็ได้ฮะเจ้าปิ่นข้างกันบ่
เอาทางไหน
insert insert เพลงเนาะทุกคนอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดไปหนึ่งคำคมดู
ความรักก็คือปิ้งไก่
อืม
เราปิ้งแล้วแล้วเราก็กินคนเดียวบ่เอิ้นเขา
เออ
อืม
จบ
แจ๋ว
กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวนะทุกคน
แจ๋วเออ
กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียว
ไอ้กบเจ้าเนี่ยคือ
ฮะ
เนี่ยเออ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 แม่นเออเออไอ้สมบัติก็เอาเอาขึ้นถึงแบบนี้เออเออ
นี่ อ่า โอเค นี่ อ่าเอา
เออสูงโพดเออโอเคโอเคเออโอเค
โอเคบ้านนี่
อ่านี่แหละเออไอ้สมบัติถือ
เอาจัดมา
ความสุข
insert จักวิ
สี่ห้าวิ
อืมเอา
ได้ปะ
จัดไป
ความสุขก็คือการนึ่งข้าว
ไป
อ่า
ถ้ามื้อใดที่เราดังไฟบ่ลุกมันก็ข้าวบ่สุก
อืมเนาะ
เออจะเข้าไปมั้ยเออ
อ่ะโอ้เดี๋ยวเจทายเอง
ไหนนะ
ได้กอดแล้วบ่
อ๋อจัดไป
จะจะจะเฮ็ดจังไดก่อน
อ๋อข้อยสิปิดหลังแล้วข้อยสิเป่าแบบ
อืม
อ่า จัดไป อืม
โอเคโอเคเออโอเคโอเคเออเออโอเค
มา เอาห้าสี่สามไป
เอาไหมเอาไหม
บ่มีควัน
ปีหลัง
มีควันซ้ำ
ปีหลังก่อน
ควันหลาย
โอเค
เฮ็ดเลียวหน้าขึ้นไหมเปล่านะ
เบิดก่อนเว้ย
เอาเอาไหมไหม
มันเบิดก่อนมันเบิดก่อน
ๆหลายกว่านี้เอ้า
ปิดปิดปิดข้างเลยปิดข้างเป่าเลยเงยหน้าขึ้น
เดี๋ยวมาเอ้ยสิละ
โอ้ออกหน่อยอีกแล้วเจ้าเจ้าเจ้าห้ามเอาออกดังไหมมันสีเบิดกัน
พอดีสุริสุริ
ออกปากอย่างเดียวแล้ว
มาเฮ้มามาพูขึ้นตอนตอนเทิง
ได้อยู่เอา
อ่าอยู่มานี่เหรอ
เอามาไหมเออกวนตีนได้อยู่ตัวนี้
โอ้มันยังไงวะไฟยังบ่ได้ติแต่จริง
ฮะ
สีแดงไกลๆนิดนึงประมาณนี้ประมาณนี้สีแดง
เออเออเอาไหมเอาไหม
เอามามาเอาอีกเอาอีก
สีแดงสีขาวทางนั้น
พอดีสุริเมาก่อน
คือมีอันหนึ่งเนาะบัตเตเจ
เอองามแล้ววันนี้
โอเคไป
แม่นบ่ไฟมันน้อย
ไปเออ
แต่ว่าสโมกยากน้อย
อืมสโมกต้องเพิ่มเพิ่มเข้าไปควันให้มันหลายกว่านี้
เอาเก๊กเก๊กเก๊กเลยเขาดีเก๊ก
เอา
เสียคอนเบิร์ด
โคตรเท่เลย
อ่าโอเค
เกินนะนะ
ล่ม
ได้แล้วบ่เนี่ย
โอเคป่ะ
thank you
อืมไปเบิ่งก่อนอ้ายสุริ
เป็นสถานการณ์
เอ๊ะจังได
การที่ควบคุมบ่ได้
เอามือหนึงอะจับนี่เนาะเดี๋ยวมือหนึงจับกล้องอยู่ ไปเอาเบิ่งก่อนเช็คนะ
เอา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 
มันจะเป็นตัวเฟรมสุดท้ายนั่นน่าจะได้อยู่กับตัวที่ใกล้สิฮอดตัวสุดท้าย
หรือว่าเอาลายสีนี่บ่บ่หรือว่าเอาลายสีบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออตัวตัวไอ้สมบัติเปลี่ยนแสง
ได้แล้วเอาใส่ insert
เอาไปนะ
เอาไม่ว่ะ
ท้ายกูนะบอกบอก
เอาไปใส่สโลว์เอาก็ได้ตัวเจ
อืม
นี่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 
เออตัวนี้
แล้วก็เสียงตัวไอ้สมบัติเอ็ดมากงาม
อืม
เออวันนี้ไอ้สมบัติ
มันคือตัวสูบดังเนี่ยมันขึ้นแฮงกว่า
อืม
อีกอย่างตัวนี้น่าจะไฟอีกเบิด
แม่นแม่นวันนี้วันนี้ทายตอนนะทุกคนเอาตากล้องมาแล้วโทนี่มาแล้วเอา
โทนี่สตาร์กมาแล้ว
โทนี่สตาร์มาเอา
นับนับหนึ่งสองสามเลย
ดูดพร้อมกัน ดูดพร้อมกัน
สองสาม
ดูดเยอะ
ไป
ไป
เอา โอ้โหเท่
เยี่ยมมาว่ะ
เออสุริไงขึ้น
เออ
แหละ
โอเค
โอเคอ่ะได้
ได้ละได้ละ
อืม
เทคเดียวเทคเดียวผ่าน
เมาเลย
ฮะ
เมาเลย
เอามอดจังไดนี่
เออจึงจึง
จึงมอดถือว่าเป็นเรียบร้อยเนาะสุรีเนาะ
แม่นแล้ว
ว่าเพลงใหม่จะปล่อยมือใด
ว่า
เอา
วันที่
What date?
ที่อ่า the date
ตาเป่าไว้แต่ว่าได้อยู่
To the this month or not?
This month, no no no.
Oh, next next month.
Yeah, next month.
Oh.
Next month, not next year.
Oh, okay. Yeah, bro. Uh, what what the date?
เข้าใจป่ะ
The date of
First, second, third.
The first one.
Oh, first
First one of
first October.
เออของกูนี่แหละ
He will release the his new song.
Yes, my
The title, the title, what the title, what the name of the title?
The title
อ่า
เต่า
ฮะ
Title เต่า
บออันนั้นมันเถอโถอ่าอ่า the name of the song, man, bro.
My name song is Smoke.
Yeah. Smoke.
Spell
Yeah, smoke.
S
Uh,
M
yeah.
O K
Yeah. Oh, yeah, bro.
Yeah.
Yeah, bro.
Thank you very much.
Yeah, bro. อ่า bro. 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 <laughs> อ่าอย่าลืมไปติดตามเพลงสุรีนะทุกคน ปล่อยวันที่หนึ่ง
Yeah.
เดือนสิบ
วันที่หนึ่งเดือนสิบสองพันสิบห้า
เดือน อ่าเว้ยสองพันสี่อ่าเนาะทุกคนอย่าลืมไปติดตามอันนี้เป็นเบื้องหลังนะทุกคน
Sorry,
เพราะว่าตาสุรีไปถ่ายมาแล้วมันปะไปถ่ายแต่ตอนสวย
โดย
อ่าอยู่ถ่ายอยู่ stadium
Yeah.
อ่า football stadium โอ้
Stadium of football.
อ่าอ่า
Stadium of football of Laos.
Yeah, soccer, soccer.
Yes, soccer.
อเมริกาเขาว่า soccer. Yeah yeah อ่า no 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 นั่นกอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟอ่า boxer oh no no อ่าอ่าอ๋อ singer singer yeah yeah
Thank you.
yeah Yeah, thank you very much เนาะทุกคนอย่าลืมไปติดตามเพลงสุริ เอ ที เอส เอ ที เอส เนาะเพลงใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้กับเป็นเบื้องหลังเนาะทุกคนอยู่สตูดิโออยู่นี่เนาะแต่ว่ามีหลายคนเลยบ๊ายบายเนาะเจอกันคลิปหน้าเจ้าทุกคนบ๊ายบาย
Bye bye.
Wow, yeah, bro.
Yeah,
บ๊ายบายว่ะบ๊ายบาย yo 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 บายเนาะทุกคน
Bye, see you later.
ตามสคริปต์โฆษณาเนาะ see you later, see you เจอกันอยู่เจีย
เจียงอ่าง
อ๋อ yeah, bye bye.
จ้า
Yeah, bro.